มาว่ากันต่อทฤษฎีเกม สุดท้ายละ ก็มี ไอ้กันบอกว่า ในคลิปไม่เห็นเมาส์ ไอ้เราก็นึกว่าเห็นเมาส์ตั้งนานเราก็ลากเมาส์แล้วก็พูดไปอย่างดี สุดท้ายแล้วมันไม่เห็นซะงั้น ก็เอาเป็นว่าคราวนี้จะคุมดำให้แล้วกันน่าจะเห็นเนาะ โอเค เดี๋ยว เปิดใช้งานแก้ไขก่อน โอเค ไปต่อ ทฤษฎีเกมก็เราจะศึกษามีหลักๆ5อย่างก็คือ ความหมายของส่วนและส่วนประกอบของทฤษฎีเกม ชนิดของเกมดุลยภาพแล้วก็ อะไรก็แล้วแต่ อ่านเอา ก็ทฤษฎีเกมคือเป็นเหมือนกับว่า ถ้าเรามีบริษัทอยู่บริษัท2บริษัทในหน่วยธุรกิจใช่ไหม ก็จะมีหน่วยธุรกิจ A กับหน่วยธุรกิจ B แล้วก็แต่ละ บริษัทก็ จะมี กลยุทธ์ต่างๆกัน ทฤษฎีเกมก็จะศึกษาว่าการที่เราใช้กลยุทธ์นี้เพื่อต่อสู้กับอีกบริษัทหนึ่ง จะทำให้เรามีผลประโยชน์หรือเสียผลประโยชน์อย่างไรบ้าง ก็ นี่แหละเมนหลักของมัน ศัพท์ที่เราควรจะรู้ก็คือ player คือ ผู้เล่นเนาะ ก็คือไอ้บริษัท A บริษัท B อย่างที่ว่าแหละหรือไม่ก็ณเดชน์ยาย่าอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป กลยุทธ์ก็สิ่งที่ทำให้ เนี่ยหน่วยธุรกิจแบบ ได้เงินได้กำไรเยอะขึ้นขาดทุนเยอะขึ้นอะไรก็ว่ากันไปเช่น ก็เช่นแบบเพิ่มกำลังการผลิตเพิ่มราคาอะไรประมาณเนี้ยก็ว่าไป ผลของกลยุทธ์ก็คือ สิ่งที่เราใส่กลยุทธ์เข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ ก็ประมาณนั้น มาเรามาดูกันต่อ นี่ก็เป็น ข้อสมมุติ ทั้งสองแบบ ก็ข้อสมมุติแรกคือผู้เล่นมีข้อมูลที่สมบูรณ์ ข้อที่2ก็ทุกคนมีเหตุผล ใช่ไหมล่ะก็ใครที่จะแบบ ทำงานทำอะไรได้มันก็ต้องมีเหตุผลจริงไหมก็คิดง่ายๆอย่าไปสนใจมัน โยต่อไป ลืม มา นี่ก็จะเป็นรูปแบบการนำเสนอกลยุทธ์หรือที่เรียกว่า payoff มันก็จะมี2รูปแบบก็คือรูปแบบแรกจะเป็นรูปแบบ normal form ก็คือรูปแบบปกติ ก็นี้ก็จะนำเสนอเป็นคล้ายๆ matrix ก็จะเป็นตาราง ในรูปแบบประมาณนี้เนาะ อย่างที่2ก็จะเป็น extensive form หรือเสนอในรูปแบบของแผนภูมิต้นไม้ ก็ประมาณนี้ ก็ข้างหน้าก็จะเป็น A ข้างหลังก็จะเป็น B เนาะ ก็ว่ากันไป ชนิดของเกมก็จะมี2แบบคือเล่นพร้อมกันกับผลัดกันเล่น ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันทีละอันละกันเนาะ ถ้าเกิดสมมุติแบ่งตาม payoff ที่เกิดขึ้นก็จะเป็น zero sum game กับ non zero sum game ก็คือถ้า zero sum game คืออันนึงมีเพิ่มก็ต้องมีลด แล้วก็ต้องเพิ่มในอัตราที่เท่ากันลดในอัตราที่เท่ากันด้วย non zero sum game ก็คือ ไม่มีรูปแบบที่ตายตัว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ non zero sum game อันนี้ แบบสุดท้ายแบ่งตามจำนวนครั้งที่เล่น ก็จะเป็น2แบบคือเล่นครั้งเดียวกับเล่นหลายครั้ง ห่วย ดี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  พัดลมคอมมีปัญหาอย่าไปสนใจมัน คอมยิ่งกากๆอยู่ ก็ถ้าแบ่งตามจำนวนครั้งในการเล่นก็ จะมี2แบบคือแข่งขันครั้งเดียวกับ แข่งซ้ำหลายครั้ง ก็ว่ากันไป แข่งครั้งเดียวก็คือแข่งครั้งเดียว แข่งซ้ำหลายครั้งก็มีหลายครั้งนั่นแหละ ก็ตามความหมายของมัน ทีนี้ก็ มาถึงดุลยภาพ ทีนี้เราก็ต้องหากลยุทธ์นำ ใช่ไหม หาดุลยภาพแนสหรือก็จะใช้ทฤษฎีแม็กซิมินก็ได้ ก็ว่ากันไป มา เรามาเริ่มกันที่ กลยุทธ์นำกันก่อน กลยุทธ์นำก็คือไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะใช้กลยุทธ์อะไร เราก็จะใช้กลยุทธ์นี้ เพราะมันเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดสำหรับเรา นั่นเอง มาดูวิธีหากัน ใส่สียังไง โอเค เดี๋ยว วิธีการหา payoff นะ ดูง่ายๆ สมมุติเราเป็นหน่วยธุรกิจ A นี่ สมมุติเราเป็นหน่วยธุรกิจ A สีแดงคือเราเป็นหน่วยธุรกิจ A เนาะ เราไม่เห็นเมาส์ เราก็ใช้วิธีการเปลี่ยนสีเอาละกัน ทีนี้ ถ้าเราเป็นหน่วยธุรกิจ A เราก็ต้องมองฝ่ายตรงข้ามว่าฝ่ายตรงข้ามจะใช้กลยุทธ์อะไร สมมุติแล้วกันว่า ไอ้ B มันใช้กลยุทธ์โฆษณา นี่ใช่ไหม มันก็ต้องดู2ช่องที่เป็นโฆษณาของ B ใช่ไหม เนี่ย แล้วเราก็มาดูว่าไอ้ A เนี่ย เห็นไหม ดูสีแดงเนี่ย นี่คือผลของ A คือสมมุติว่ามันเป็นกำไรแล้วกัน เนี่ย ถ้าสมมุติ B ใช้กลยุทธ์โฆษณา A จะใช้กลยุทธ์อะไร ระหว่างโฆษณากับไม่โฆษณา โดยที่มีข้อมูลว่าถ้า A โฆษณาล่ะ ตอนที่ B โฆษณา A จะมีกำไรในหน่วยธุรกิจตั้ง4ล้านเนี่ย แต่ถ้า A โฆษณาแล้ว B ดันไม่โฆษณากำไรเหลือ2ล้าน ถ้าเป็นเราเราจะเลือกอะไร เราก็ต้องเลือกโฆษณาถูกไหม ก็ตามนั้นเนาะ นี่ก็ นี่เห็นไหม ถ้าเราเป็น A คือเราจะเลือก4ล้านใช่ไหมเราก็ทำสีแดงไว้ ใครที่ดูคลิปก็วงกลมตามก็ได้ ทีนี้มาดูว่าหน่วยธุรกิจ B ถ้ามันไม่โฆษณา เราจะเลือกอะไร ถ้าเราเป็นหน่วยธุรกิจ A ระหว่าง โฆษณากับไม่โฆษณา ดูนะ ระหว่าง 5 ล้านกับ 3 ล้าน เราจะเลือกอะไร แน่นอนไม่มีใครอยากได้กำไรน้อยกว่าปกติอยู่แล้วใช่ไหม ถ้ายังไงก็ต้อง 5 ล้าน เพราะฉะนั้น เห็นไหม เขาเลือกโฆษณาใช่ไหม ตัดมันทิ้งไป นี่เนาะ นี่ก็จะได้ว่า หน่วยธุรกิจ B เลือกโฆษณา A ก็จะเลือกโฆษณาใช่ไหม หน่วยธุรกิจ B ไม่โฆษณา A ก็จะโฆษณาอยู่ดี เห็นไหม ตรงกับคอนเซปต์ที่ว่าไม่ว่าหน่วยธุรกิจไม่ว่าอีกหน่วยธุรกิจจะเลือก กลยุทธ์อะไร เราก็จะเลือกกลยุทธ์นั้นไหม เห็นไหม A มันก็เลือกโฆษณา ไม่ว่า B จะโฆษณา หรือไม่ B ไม่โฆษณา A มันก็ยังเลือกโฆษณาอยู่ดีใช่ไหม เพราะฉะนั้น บ่งบอกได้เลยว่า กลยุทธ์หลักของ A เนี่ย คือ โฆษณา ตามนี้เนาะ นี่ ก็จบไปแล้วสำหรับหน่วยธุรกิจ A ที่เลือกโฆษณาไป ถ้างั้นมาในทำนองเดียวกันบ้าง ถ้าเราเป็นหน่วยธุรกิจ B ล่ะ เราจะทำยังไง ถ้าเป็นหน่วยธุรกิจ B ใช่ไหม ก็นี่ ดู สมมุติ A เป็นโฆษณา นี่เนาะ ดู อันขวา ก็คือในคู่อันดับเนี้ย อันขวาจะเป็นของ B อันซ้ายจะเป็นของ A เนี่ย ดูว่าถ้าหน่วยธุรกิจ A มันโฆษณาจริงไหม ถ้าเราเป็นหน่วยธุรกิจ B เราจะทำอะไร ระหว่างโฆษณาได้3ล้าน ไม่โฆษณาได้1ล้าน เห็นกันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมว่ายังไงก็ต้องเลือกโฆษณาแน่นอน ก็นี่ก็กลับไปสู่สภาวะเดิมซะ เราไม่ได้เลือกมัน นี่ ทีนี้ ถ้าสมมติหน่วยธุรกิจ B หน่วยธุรกิจ A มันดันไม่โฆษณามาละ เราจะทำยังไงกับมัน เนี่ย หน่วยธุรกิจ A ไม่โฆษณา เราจะเลือกอะไรระหว่าง โฆษณา ได้กำไร5ล้านกับ ไม่โฆษณาได้กำไร2ล้าน เห็นไหมชัดเจนมาก ยังไงเราก็ต้องเลือกโฆษณาถูกไหม ก็ตามนั้นเนาะ เพราะฉะนั้น นี่ กลับไป นี่เนี่ยกลับไปซะมึง เห็นไหมเราก็จะได้กลยุทธ์หลักของ B คืออะไร ไม่ว่า A จะโฆษณาหรือไม่โฆษณาก็ตามยังไง B ก็เลือกโฆษณาจริงไหม เพราะฉะนั้น กลยุทธ์ นำของ B ก็คือ โฆษณาจริงไหม ก็ตรงนี้ก็เป็นคร่าวๆเนาะก็ผ่านไป วิธีการหากลยุทธ์ ทีนี้มาดู ดุลยภาพเนช ดุลยภาพเนชก็นี่เสนอโดยบักจอห์นเนช ถ้า ใครรู้สึกมันไส้มันก็ไปฆ่ามันได้แต่มันตายแล้วแหละ ก็ เป็นคนต้นคิดเรื่องเนชดุลยภาพเนชเนาะดุลยภาพเนชก็จะเล่าให้ฟังประมาณว่า จุดไหนที่ทั้งสองเลือกนั่นแหละคือจุดดุลยภาพเนช ยกตัวอย่าง เดี๋ยว ไปดิ ก็มาดูดุลยภาพเนช ดูจากตัวอย่างนี้ ก็ลองฝึกดูว่า ถ้าสมมุติ B โฆษณาใช่ไหม A จะเลือกอะไรระหว่างโฆษณากับไม่โฆษณา ยังไงก็ต้องเลือกโฆษณาอยู่แล้วใช่ไหมเพราะได้ตั้ง4ล้านแต่ไม่โฆษณาได้2ล้าน นี่เห็นไหม A ก็จะเลือกโฆษณา สมมุติ B ไม่โฆษณาล่ะจะเลือกอะไรระหว่าง โฆษณา5ล้านแล้วไม่โฆษณาก็จะได้6ล้าน เห็นไหมเราก็ต้องเลือก6ล้านอยู่แล้วจริงไหม คุ้ม ถ้าเดี๋ยวถ้าเป็น A ล่ะถ้าสมมุติเป็น B ล่ะถ้า A โฆษณาจะเลือกอะไรระหว่าง โฆษณาด้วยได้3ล้านไม่โฆษณาได้ล้านหนึ่งยังไงก็ต้องเลือก3ล้านจริงไหม นี่ถ้า A ไม่โฆษณาล่ะ B จะทำอะไรระหว่างโฆษณากับไม่โฆษณา B ก็ต้องเลือกนี่ ไม่โฆษณา เห็นไหม B ก็ต้องเลือกโฆษณา ถามว่า A มีกลยุทธ์หลักไหมไม่มีใช่ไหมเพราะ มันเลือกทั้งสองแบบจริงไหมแต่ B มีกลยุทธ์หลักคือโฆษณาเพราะไม่ว่า A จะโฆษณาหรือไม่ก็ตาม B ก็โฆษณา สุดท้ายแล้ว Nash Equilibrium ก็คือเห็นไหมจุดที่เนี่ย4กับ3เนี่ยจุดที่เลือกทั้งสองอ่ะเนี่ย เขาเรียกว่า Nash Equilibrium ตามนั้นเนาะอันนี้คือวิธีหาคร่าวๆก็คือก็ต้องหา กลยุทธ์ก่อน แล้วสุดท้ายมันจะมี Nash Equilibrium ออกมาเอง ตามนี้ก็ลองไปฝึกหาดูนี่ เห็นไหมก็ตามนั้น เห็นไหมมันก็จะมีอยู่ นี่ มันก็จะ Nash equilibrium ก็จะมีปัญหา สมมุติ ไอตัวอย่างนี้แล้วกันณเดชน์กับยายา สมมุติถ้า ยาย่าจะไปเตะฟุตบอล อ่ะณเดชน์จะทำอะไรระหว่าง ไปฟุตบอลกับช้อปปิ้งณเดชน์ก็ต้องไปฟุตบอลใช่ไหมเพราะได้ตั้ง3ช้อปปิ้งได้แค่1อ่ะสมมุติยาย่าไปช้อปปิ้งณเดชน์จะทำอะไรระหว่าง ไปช้อปปิ้งไปเตะฟุตบอลได้แค่1กับไปช้อปปิ้งได้ตั้ง2เขาก็ต้องไปช้อปปิ้งจริงไหม นี่ในทำนองเดียวกันถ้าณเดชน์ไปเตะบอลยาย่าจะไปอะไรระหว่าง ฟุตบอลได้2ช้อปปิ้งได้1ก็ต้องไปฟุตบอลจริงไหม แล้วก็ไอ้ณเดชน์ช้อปปิ้ง เอ้ถ้าไอ้ณเดชน์ไปช้อปปิ้งยาย่าจะทำอะไรระหว่างเตะฟุตบอลกับช้อปปิ้งเตะฟุตบอลได้1ช้อปปิ้งได้3ยังไงก็ต้องช้อปปิ้งจริงไหม คุ้มกว่ากันเยอะ ปัญหาก็คือมันจะเกิด Nash equilibrium 2อัน ทีนี้มันก็จะแบ่งคำตอบออกเป็น2แบบก็คือจำได้ไหมที่บอกว่า ถ้าแบ่งตามจำนวนครั้งที่เล่นมันจะมี2แบบก็คือ one shot game คือเล่นครั้งเดียวใช่ไหม ก็คือมันจะมี Nash equilibrium 2ดุลยภาพ แต่ถ้าเกิด เล่นหลายครั้งคือ repeat game ก็ ดูว่าฝ่ายไหนเลือกก่อนถ้าสมมุติณเดชน์เลือกก่อนระหว่างฟุตบอลกับช้อปปิ้ง คิดว่าจะเลือกใคร คิดว่าจะเลือกอะไรณเดชน์ก็ต้องไปเตะฟุตบอลใช่ไหมถึงจะมีแนส2อันก็จริงแต่ณเดชน์ก็จะไปฟุตบอลเพราะมันมีความสุขมากกว่า และไอ้ยาย่าถ้าเกิดมัน ได้เลือกก่อนล่ะมันก็ต้องไปช้อปปิ้งเพราะช้อปปิ้งมันมีความสุขมากกว่า ก็ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็ปัญหาแบบที่2 Prisoner Dilemma อะไรของอาจารย์ก็ไม่รู้ อ่ะ จะสังเกตว่า ถ้า นักโทษหนึ่ง ถ้าเราเป็นนักโทษหนึ่ง แล้วนักโทษสองสารภาพ ความผิด เราจะทำอะไรระหว่างสารภาพกับปฏิเสธยังไงก็ต้องสารภาพใช่ไหมเพราะปฏิเสธนุ่นตุ้มโดน12 ปี แล้วถ้าเราเป็นนักถ้านักโทษสองปฏิเสธนักโทษหนึ่งจะทำอะไรระหว่างปฏิเสธกับ สารภาพก็ต้องสารภาพถูกไหมเพราะสารภาพปุ๊บรอดเลยปฏิเสธก็ โดน1 ปีก็เอาสารภาพดีกว่า ทีนี้ในทำนองเดียวกันถ้าเราเป็นไอ้นักโทษสอง นักโทษหนึ่งสารภาพเราก็จะสารภาพด้วยจริงไหมเพราะปฏิเสธโดนไป12ถ้าอีนักโทษหนึ่งปฏิเสธเราจะทำอะไรเราก็สารภาพใช่ไหมพ้นผิดเลย นี่เราก็จะมี Nash equilibrium คือ-6 -6 ก็คือติดคุกกันคนละ6 ปี แต่จะสังเกตว่า มันจะมี อีก อันหนึ่งที่ดีกว่า Nash Equilibrium คือ -1 -1 ตรงจุดนี้เขาเรียกว่า จุด อะไรวะ เดี๋ยว ขอโทษไปดูอันนี้ก่อน นี่ เขาเรียกว่า Pareto Efficient Solution หรือ จุดที่เขาเรียกว่ามันจะดีกว่าจุด Nash Equilibrium แต่จะเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน เพราะว่าถ้าคนหนึ่งหักหลังปุ๊บคนหนึ่งจะพ้นความผิดเลยเห็นไหม มันเป็น Pareto Efficient Solution บัก Pareto มาอีกแล้วสินะ ก็ประมาณนี้เนาะ มันจะมีจุด ก็สังเกตดูมันจะมี Nash Equilibrium จุดหนึ่งแล้วจะมีจุดหนึ่งที่ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ประมาณนั้น เดี๋ยวขอย้อนกลับไป ทฤษฎี Maximin การหาดุลยภาพของ Maximin ก็คือ เล่าให้ฟังประมาณว่า หน่วยธุรกิจหน่วยธุรกิจหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าได้เลือกระหว่างสองทางแล้วทางหนึ่งมันมีโอกาสขาดทุน แน่นอนว่าทางนั้นคงจะไม่มีใครบ้าไปเสี่ยงจริงไหม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลือก อีกทางหนึ่งที่อาจจะได้กำไรไม่มากที่สุดแต่ ขาดทุนน้อยที่สุด ไปดูวิธีการเลือก Maximin สมมุติว่า เราเป็นหน่วยธุรกิจ A เห็นไหมหน่วยธุรกิจ A มีขาดทุน100 ล้าน เป็นเราเราอยากโดนไหม ไม่ใช่ไหม ก็วิธีทำนะ เปิด Word ก่อน เอายังค้างอยู่เว้ย ช่างมัน เดี๋ยวลบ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  วิธีทำ Maximin อย่างแรกเลย วงกลม2ตัวที่ น้อยที่สุดของแต่ละตัว ทั้ง A และ B อันที่2คือเลือกอันที่มากที่สุด ของ2ตัว ที่วง สิ่งที่เราเลือก จากข้อ2จะกลายเป็นกลยุทธ์หลัก แล้วก็สุดท้ายก็หา Nash Equilibrium ก็วิธีการทำ Maximin ก็ มี4ขั้นตอนอย่างนี้ เห็นไหม ถ้าเราเป็น A เห็นไหม เราก็วงกลม ไอ้นี่ มันก็วงกลมให้เยอะนี่วะก็วงกลมลบ100ล้านใช่ไหมกับ2ล้าน ใช่ไหมเพราะ3ล้านมันกำไรสูงสุดแต่2ล้านมี2ตัวก็วงกลมมันไปทั้ง2อันแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเราเป็น A เราจะเสี่ยงออกผลิตภัณฑ์ใหม่ปลายเดือนไหมล่ะไม่มีทางแน่นอนจริงไหมเพราะฉะนั้นกลยุทธ์หลักคือออกผลิตภัณฑ์ใหม่ต้นเดือนแน่นอนเพราะหลีกเลี่ยงการขาดทุนที่ แบบ ไม่น่าจะรับได้ถึงแม้ ถ้าเกิด กลยุทธ์มันสำเร็จ อาจจะได้กำไรก็จริงแต่เราก็ไม่อยากทำใช่ไหม เพราะเรากลัวขาดทุน ประมาณนั้น สมมติไอ้ B เราก็วงกลม2อันเห็นไหมก็เป็นทั้ง1ทั้ง2เราวงกลมสิ่งที่ต่ำสุด2ตัวแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุด1กับ2อันไหนดีกว่ากันไม่น่าถามใช่ไหม2น่าจะดีกว่าเพราะฉะนั้น ไอ้ B เลือกกันราคาสูงแน่นอน เพราะ ราคาต่ำมันก็ไม่ดีจริงไหมก็ประมาณนี้เนาะทฤษฎีแม็กซิมิน เราก็สามารถ รู้ว่า กลยุทธ์หลักของ A คืออะไรกลยุทธ์หลักของ B คืออะไรด้วยวิธีนี้เหมือนกัน เห็นไหม Nash Equilibrium ก็คือ ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ต้นเดือนกับราคาสูงเพราะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ต้นเดือนเป็นกลยุทธ์หลักของ A แล้วก็ตั้งราคาสูงคือกลยุทธ์หลักของ B นั่นเอง ไอ้นี่ก็พูดไปแล้วเนาะ Prisoner Dilemma เกมแบบผัดกันเล่นก็ยกตัวอย่าง ไอ้ณเดชน์กับยาย่าไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ Extensive Form ก็ พูดไปแล้วตอนต้น ย้ำให้อีกรอบก็ได้ Extensive Form ก็ มันเหมือนประมาณว่า ไอ้ A อ่ะ มันก็จะเลือก2ทางใช่ไหมระหว่างแคลอรี่ต่ำกว่าสมุนไพรจีน ทีนี้พอเราเลือก2ทางปุ๊บ มันก็ถึงไปตา B เลือกละ B ก็จะเลือกแคลอรี่ต่ำกับสมุนไพรจีนเหมือนกันแล้วตรงนี้ก็ ไอ้2 2 3 4เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็น pay off ที่เกิดขึ้น นั่นเอง เห็นไหมถ้าสมมติ A เลือกสมุนไพรจีน B ก็จะเลือกแคลอรี่ต่ำกว่าสมุนไพรจีนจริงไหม ประมาณนั้นเนาะ ก็เป็นตัวอย่างแล้วก็ลองไปฝึกทำดูแล้วกัน ก็คร่าวๆประมาณนี้ ก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถ LINE Facebook หรืออะไรมาถามก็ได้ ได้หมด ยินดีตอบถ้าว่างแล้วก็ ถ้าจะให้ทำโจทย์อะไรก็ถ่ายโจทย์มาด้วยแล้วกันเพราะบางทีไม่ได้ถือชีต ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามเนาะ สวัสดีครับ